สวัสดีค่ะ มาพบกับการสรุปข่าวนะคะ โดย ATFX ค่ะ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ตลาดทองคำนะคะ นิวยอร์กมีการปิด แล้วก็ตลาดหุ้นวอลล์สตรีทมีการปิดทำการนะคะ เนื่องในวันชาติสหรัฐ ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายเบาบางนะคะ โดยที่สัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งที่นักลงทุนโฟกัสมากที่สุดน่าจะเป็นการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นะคะ ตามมาด้วยคืนวันนี้วันพุธจะมีตัว FOMC Minute หรือว่ารายงานการประชุมเฟดนะคะ แล้วก็วันเมื่อวานนี้เนี่ย ตลาดสหรัฐปิดอันนี้นะคะ เป็น 3 ประเด็นที่นักลงทุนเฝ้าจับตาในสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนประเด็นถัดไปนะคะ เมื่อวานธนาคารกลางออสเตรเลียมีมติตรึงอัตราดอกเบี้ยนะคะที่ 4.1% ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์นะคะ ในผลสำรวจที่จัดทำโดยรอยเตอร์มีการคาดว่าธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะคะ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้ว RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียได้มีการตรึงดอกเบี้ยนะคะ ส่งผลให้ตลาดหุ้นออสเตรเลียมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ประเด็นถัดไปค่ะ ประเด็นที่ 3 นะคะ มีตัวเลขทางฝั่งเยอรมันออกมานะคะ โดยสำนักงานสถิติเยอรมันมีการเปิดเผยข้อมูลว่าการส่งออกของเยอรมนีมีการลดลงในเดือนพฤษภาคม สวนกับคาดการณ์นะคะของนักวิเคราะห์ที่คาดว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้น โดยถูกกดดันจากยอดส่งออกไปสหรัฐนะคะที่รัสเซีย ไปยังสหรัฐและรัสเซียที่มีการลดลงอย่างหนักนะคะ โดยรายงานมีการระบุว่าการส่งออกของเยอรมนีลดลง 0.1% ในเดือนพฤษภาคมนะคะ สวนกับผลการสำรวจของ Reuters นะคะที่ได้คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% นั่นเอง ประเด็นนี้ส่งผลอย่างไรกับตลาดนะคะ ก็ส่งผลให้ค่าเงินยูโรมีการอ่อนค่าลงนั่นเองนะคะ แล้วก็หนุนดอลลาร์ให้ปรับตัวขึ้นนั่นเองค่ะ ประเด็นถัดมานะคะ ประเด็นเรื่องตลาดน้ำมัน เมื่อวานนี้นะคะ ราคาน้ำมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดยรับข่าวบวกนะคะ จากประเด็นที่ทางการซาอุดิอาระเบียมีการประกาศว่าจะขยายระยะเวลาการลดกำลังการผลิตจำนวน 1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ เพิ่มไปอีก 1 เดือน จากเดิมเนี่ยสิ้นสุดเดือนกรกฎาคมก็เลื่อนไปเป็นเดือนสิงหาคมนะคะ นอกจากนี้มีปัจจัยบวกน้ำมันนะคะ มาจากฝั่งของรัสเซียที่เปิดเผยว่ามีโอกาสที่รอบนี้รัสเซียจะมีการปรับลดกำลังการผลิต 500,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ ประเด็นบวกดังกล่าวช่วยลดปัจจัยลบนะคะ เกี่ยวกับการ ชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ ก็ส่งผลให้น้ำมันมีการดีดตัวขึ้นได้บ้าง แต่ว่าก็ยังดีดตัวขึ้นไม่มากนะคะ ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยของทั่วโลกอยู่นั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม นักลงทุนเนี่ยยังมีการรอความชัดเจนเพิ่มเติมในการประชุม OPEC ประจำวันที่ 5-6 กรกฎาคมนี้นะคะ ว่าจะมีการ ประกาศปรับลดกำลังการผลิตอย่างที่นักลงทุนคาดการไว้หรือไม่นั่นเองนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ที่ตลาดจับตาก็คือคืนวันนี้ค่ะ คืนวันพุธนะคะ จะมีตัว FOMC Meeting Minutes นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นบันทึก รายงานการประชุมเฟดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรายงานการประชุมเฟดเนี่ยค่ะ มีผลเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ประจำเดือนมิถุนาที่ผ่านมา แต่วันนี้เนี่ยจะมีการออกมาเปิดเผยไส้ในหรือว่ารายละเอียดทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับผลการประชุมเฟดที่ผ่านมาว่า เอ๊ะมีประเด็นไหนที่ตลาดยังไม่ได้ price in หรือยังไม่ได้รับรู้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีประเด็นไหนนะคะที่ตลาดรู้สึกว่า เอ๊ะมีการ hawkish มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ มีการส่งสัญญาณแข็งกร้าวเกี่ยวกับการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยของเฟดมากๆเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้ตัวดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นต่อได้ แล้วก็กดดันราคาทองคำได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าผลการประชุมเนี่ยไม่ได้ hawkish มากนัก หรือว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ ตลาดไม่ได้แกว่งตัวมากนักก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะมาเป็น มุมมองทางด้านเทคนิคนะคะ มาดูที่กราฟของ ตัวดอลลาร์กันก่อนนะคะ ตัวดอลลาร์เนี่ยต้องบอกว่าระยะสั้นๆนะคะ ยังคงเป็นการ sideway up ในกรอบในกราฟราย1ชั่วโมงอยู่นะคะ แต่ว่ายังติดโซนแนวต้านบริเวณนี้อยู่นะคะ แถวพันแถวแถว103.3 103.5นะคะ ก็ ถ้ายังไม่สามารถฝ่าแนวนี้ไปได้เนี่ย มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงมาทดสอบกรอบล่างได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เป็น102ต้นๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวสินทรัพย์อื่นๆนะคะ ที่เคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับดอลลาร์เนี่ย ระยะสั้นเนี่ยค่ะ ยังขึ้นได้ไม่เยอะ เพราะว่าดอลลาร์ยังอยู่ในทิศทางฟื้นตัวขึ้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวดอลลาร์นะคะ หรือว่าดัชนีดอลลาร์เริ่มมีการหักหัวกลับลงมาเนี่ย สินทรัพย์ตัวอื่น เช่น ทองคำยูโร ค่าเงินปอนด์เนี่ย อาจจะมีการกลับมาฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ติดตามตัว Dollar Index นะคะ ถ้าไม่ฝ่าแนวต้านมีโอกาสกลับตัวอ่อนค่าลงมาทดสอบกรอบล่างอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเนี่ยระยะสั้นๆนะคะ ฟื้นตัวขึ้นได้ก็จริง แต่ยังติดโซนแนวต้านเช่นกันนะคะ แถว 1,930 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ยังคงไม่สามารถฝ่าไปได้โซนนี้เป็นแนวต้านที่มาทดสอบหลายต่อหลายครั้งนะคะ ยังไม่ผ่าน ดังนั้นจึงมีแรง take profit หรือว่าแรง sell ลงมานะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1,924 1,924.9 นะคะ ถ้าราคามีการทดสอบแนวต้านอีกครั้งแล้วไม่ผ่าน มีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบบริเวณ 1,913 1,910 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเก็งกำไรฝั่งซื้อเหมือนกันนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ถ้าหากราคามีการหลุด low หรือว่าหลุดแถวๆ 1,900 ต้นๆ ลงไปเนี่ย อาจจะต้องพิจารณานะคะ cut loss สำหรับสถานะซื้อบางส่วนนะคะ เพราะว่าแนวโน้มจะเป็นลบมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จุดแนวต้านที่น่าสนใจอย่างที่บอกว่า 1930 เนี่ยทดสอบหลายครั้งแล้ว ถ้ามีการผ่านได้เนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปนะคะ อยู่แถวๆบริเวณ 1,950 ต้นๆ นั่นเองค่ะ ก็จริงๆ ทองคำดูเหมือนจะฟื้นตัวระยะสั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการ buy the dip หรือว่าย่อ buy ก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าจำเป็นต้องตั้งจุด stop loss ด้วย ถ้าหากราคามีการทำ low ใหม่ต่ำกว่า 1,893 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มุมมองของดอลลาร์ทองคำก็มีประมาณนี้ แล้วก็สรุปข่าวก็มีประมาณนี้จาก ATFX นะคะ ขอบคุณค่ะ